รับครับรับครับการบูรตสร็จ้ัารข้าวรอสั่ารจุดน้คได้ครับรีข้าวอีกครับเด็กวันนี้คณะอธิบัติีมีผู้องหาอยู่หลายวันก็คุม3ามคนเอตัมโกวไปปกติรับน้ำใจครับชื่อคอจิจิครับเปเร่องนะครับไปต้องเรับออะไรครับรัเทผมนจ้านางเยจ้างไ่ใหม่นั นีเรามีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะทั้งนายจ้างที่เป็นจเนะจ้าของเรือนอนะแล้วก็โดดใส่เรือนะครับนะเพราะฉะนั้นเขาโดนเรือไปเนี่ยนะอันนี้อันนี้ของมานาคใช่ไหมรำนี้ม,นนมานาคจะผู้เลยเออที่ที่รำนี้ของพ่อมีคนมีสามคนนะหนึ่งสองสามอันนี้ลูกเรือมาสามแต่หน้าครไม่เป็นไร,เ,นไรเออหมายว่ายุ้เรัวสามคนนี้ก็อยู่ในเรือนี้หมดถูกไหมใช่ครับอ่ะนะทีนี้ทีนี้ต้องเข้าใจว่า การที่มีที่รุ่งเรือเนี่ยนะอย่างอย่าง,างมาล่าเนี่ยเอ่อเท่าที่ที่ดูเนี่ยเขาเขาอ่อนเขาอ่อ,อ,อ <u> นอ,อนะยู่ที่สามพั้ได้ใช่ไหมวันนี้ท่านคุ้มครองสวัสดิการที่ควรในงานก็บาลนะนะฮะเพราะนั้นตอนนี้ในส่วนนายจ้างเนี่ยเมื <u> ่อมีโอกาสแล้วเอ่อในส่วนตํารวจเนี่ยผมผมต้องเรียนว่าเอ่อในส่วนตํารวจเนี่ยตันนี้แล้วแบบเราจะไม่ได้เกี่ยวกับเ,เ,เรื่องเอ่อเรื่องความผิดเรื่องค่าเสียหายทงแท่งนะฮะแต่เราจะมีให้มีการช่วยแก้เกรียได้ในชั้นหนึ่ง ในส่วนของการเจรจาการไกล่เกลี่ยต่างเนี่ยก็อยากจะให้มีการเจรจาที่เกิดขึ้นนะวันนั้นนะซึ่งในกติกาต่างมันก็มีอยู่แล้วนะช่วงการทํางานนะครับนะเช่นในช่วงการทํางานเนี่ยเาก็นะครับนะอันนี้เราให้ความเป็นธรรมนัทตามสองฝ่ายนะครับนะแต่ว่าในเรื่องการช่วยชีเยียวยาเนี่ยเมื่อเรามีการเจรจาจบแล้วมีการช่วยชี้เยียวยาหรือชียหายแล้วนะครับดังมีการตรวจตามนะครับ ก็ขอว่ากามีบทน้ำทุกคนนะครับครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของอีกซิกหนึ่งก็ไปทวงหนี้แล้วที่ท่านนายกกระทุวงกีเนี่ยก็ได้แต่งตั้งผมเป็นประธานคณะทำงานเพื่อมทธิภาพในการสบสวนความเท็กฎหมายในการแก้ไขปัญหาควบคุมอยู่ที่เรียกว่าไอดูนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากในส่วนของวนไปโอ้ของจังหวัดปังนะครับหลังจากวันนี้ไปต้องเพิ่มเงื่อนกว่านี้นะครับ เราเปเอาซอสบ้างเป็นอะไรบ้างบางทีเราก็ไม่แม่นกฎหมายพอจะไปตรวจเขาก็ถูก<ม>เจ้าพ่อเจ้าแม่ถูกไสเรือขู่บ้างอะไรบ้างเราก็กลัวแล้ววันนี้สานักงานชาติเนี่ยถือกฎหมายแล้วก็เป็นเจ้าหนี่สอบสวนนะครับเพราะฉะนั้นแต่แน่นอนนะครับในการทําเรื่องนี้นะฮะยังไงพนักงานสำนกานกวงชาติเนี่ยก็จะเป็นผัวให้ในเรื่องของการดำเนินคดีนะครับแล้วเพราะนั้นวันนี้เนี่ยผมเองก็พยายามที่จะเร่งรัด นะครับด้วยความเหนื่อ,อยยากเนี่ยผ่าสามคนแรกคือเสียชีวิตนะครับผ่าสามคนต่อมาตกน้ําแล้วบอกว่าอ่ายังมีชีวิตอ,อยู่แต่ในนะเพราะฉะนั้นพอผมตรวจเรือทั้งหมด290ลังนะทั้งหมดแล้วก็แบ่งออกเป็น3ส,ส่วนผมก็ได้ท,ทางเพียส่วนนะครับวันนี้เนี่ยจะสอบได้เนี่ยเท่าไรอยู่2เดือนนะครับนนนต้องพบว่า2คน2คนเนี่ยกระโดดน้านีเพราะว่าคนไม่ไหวตอนเวลาพักที่ไม่เกยงพอม นะครับเราไปสอบแล้วนะครับแล้วเพราะว่ามีสามคนนะครับที่กระโดดน้ำหนีเหมือนกันนะเพราะนั้นก็จนะเอามาสอบนะแล้วในส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็จะไห้สอบทั้งหมดเพราะนั้นในทั้งหมดเนี่ยสอ,อยสงร้อยสามหิคน

Óc chút ra mà chút là phải làm một cái câu trả lời ơi